พูดขนาดนี้เป็นแฟนกูเลยไหมล่ะ
อืม
อืมถ้าเป็นเรานอนอ่ะเขาพี่ว่าเขาจะตอบว่า
อย่านอนกลน
<laughs>
ก็ถ้าไม่ต่างกับที่เป็นอยู่ตอนนี้ ก็โอเค
ทำไมถึงพูดก็โอเคทำไมถึงไม่พูดว่าเป็นไปเลย
โอเค
อืม โอเค
ทำไม ทำไมถึงพูดแค่โอเค ล่ะ
โอเค
โอเคโอเคก็ได้ ไม่แต่มันต้องชัดเจนหน่อยไหมไหม เป็นแฟนกันไหมก็ควรเออเป็นแฟนกันเนี่ยโอเคมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบเป็น
ถ้า
feel แบบว่าเขารู้สึกดีที่มีเราอยู่ในชีวิต โดยที่เราเป็นคนพูดแล้วไงว่าเป็นแฟนกันก็ได้แล้วเขาก็แบบก็ก็โอเคแต่ว่าไม่ได้เป็น feel แบบว่าเออเป็นแฟนนะอย่างเงี้ยนึกออกปะก็โอเคอะ
แต่ แต่แต่สำหรับนี่เวลาที่เขาบอกว่าอืมก็โอเคนี่นึกถึงเลยว่าโอเคคือ
เออใช่ปะ
โอเคไม่ผ่านค่ะ
โอเคไม่ได้มันแค่โอเคไม่ได้
เออ
มันเหมือนแบบเหมือนเขามีความอย่างที่เขาพูดว่าเขามีเราเพราะว่าเขาได้ hang out ได้สนุกได้ดูคอนเสิร์ตได้อะไรแต่แบบพอเขาพูดว่าขอขอเป็นแฟนเป็นแฟนกันนะมันแบบโอเค
หรือมันจะเป็นสถานะแบบว่า
ไม่ปวดตัว
เออหรือเปล่าไม่ได้มีสถานะอ่ะมันก็เลยแบบหึงไม่ได้ห่วงไม่ได้หรือเปล่า
เราเลิกกันเถอะ
เรา
โหอันเนี้ย ฝั่งนี้ไม่ได้จะบอกเลิกอยู่แล้วปะ
อืม
โอเค
โอเคอีกแล้ว
โอเค
โอเคที่ไม่โอเค
โอเค
โอ้เล่นดีมากเลยอ่ะ
เนาะ วิธีการง้อปะ
ถึงเขาบอกเป็นเส้นเรื่องเดิมไง
ก็นี่ไง
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
แล้วก็เลิกกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็นรูปเดิม
อันนี้เป็นไงบ้าง
แล้วโชว์อะ
ก็โอเค
ถ้าจะแต่งงานแล้วเขาช็อต feel นะ
ก็ ไม่โอเค
เนี่ยพูดบ้าง
เออเปลี่ยนใหม่ละเริ่มเปลี่ยนใหม่ละ
ต้องพูดบ้าง
ไม่มีเธอ
นั่นไง
จบ แกว่าปะ Reaction แกว่าปะแกว่าปะ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่อง One Playground ในรายการ
แกว่าป้า
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ว่าเส้นเรื่องเราจะเปลี่ยนไปไหม
อาจจะเปลี่ยน
หรือในส่วนของเส้นโค้งมนของจมูกของเราจะเปลี่ยนไปไหม
เพราะว่าจะไปเกาหลีแล
ครับเกาหลีครับผม안녕하 세요 ฝากด้วยนะคะ
้ว <laughs>
<laughs> เส้นเรื่องเดิมแต่หน้าใหม่
ใช่ค่ะ
จบ สวัสดีครับบ๊ายบาย